ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันอังคารนะครับวันนี้ สี่ พฤศจิกายนนะครับก็จะมีทั้งการประชุมครม.ประชุมร่วมระหว่างครม.กับคสช.นะครับเพื่อที่จะเลือกผู้ที่จะไปทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการยกร่างคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นชุดสุดท้ายนะครับอีก สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยครับอีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะเปิดทำการนะครับวันนี้คงจะต้องติดตามครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ถ้าเราไปดูตลาดหุ้นทั้งยุโรปและสหรัฐก็มีลักษณะของการย่อๆลงบ้างนะครับโดยเมื่อคืนนี้ทางตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็มีการเปิดเผยทั้งดัชนีภาคการผลิตที่เรียกว่าเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ แล้วก็ดัชนี ไอ เอส เอ็ม นะครับปรากฏว่า พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐเดือนตุลาคมออกมาลดลงนะครับถือว่าเป็นจุดต่ำสุดในรอบสามเดือนแต่ในขณะที่ดัชนี ไอ เอส เอ็ม เดือนตุลาคมกลับปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเก้า จุดนะครับจาก ห้าสิบหกจุดหก จุดในเดือนกันยายนซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่นักลงทุนเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องไปยึดถือดัชนีภาคการผลิตตัวไหนนะครับแต่ว่าตัวที่จะเป็นตัวฉุดตลาดก็คงจะเป็นหุ้นพลังงานครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันปรับลดลงนะครับจากการที่ซาอุดิอาระเบียก็เริ่มต้นของการประกาศนะฮะศึกสงครามราคาโดยการลดราคาน้ำมันของตัวเองลงนะครับเนื่องจากว่าจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญก็คือสหรัฐซึ่งเริ่มจะเริ่มส่งออกน้ำมันสู่ตลาดโลกนะครับทางซาอุก็ตอบโต้โดยการลดราคาน้ำมันแล้วก็ฉุดราคาน้ำมันตลาดโลกเมื่อคืนนี้ลงนะครับทำให้หุ้นพลังงานถูกเทขายนะครับฉุดดาวโจนส์ลงมาเมื่อคืนนี้ลบไป ยี่สิบสี่จุดสองแปด จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ NASDAQ ยังบวกได้ แปดจุดหนึ่งหก จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับส่วนยุโรปครับไปดูกันครับก็มีการเปิดเผยตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ด้วยเช่นกันก็ปรากฏว่าออกมานั้นเนี่ยก็ยังส่งสัญญาณนะครับว่าภาวะภาคการผลิตของกลุ่มยูโรโซนนั้นก็ยังชะลอตัวนะฮะก็เลยส่งผลทำให้มีแรงเทขายนะครับหลังจากที่เมื่อวันศุกร์หุ้นกลับขึ้นไปบวกค่อนข้างสดใสนะครับวันจันทร์เมื่อวานนี้เจอแรงเทขายกลับมานะฮะก็ทำให้ปิดตลาดนี่ฟุตซี่ร้อยปรับลดลงไป ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ จุดครับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดัคเยอรมันลบ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด จุด ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็ปรับตัวลดลงด้วยนะครับ สามสิบเก้าจุดศูนย์หก จุดครับ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะใกล้เคียงกันนะครับเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เอเชียเช้าวันนี้ครับญี่ปุ่นเพิ่งจะเกิดเปิดทำการวันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์เมื่อวานนี้หยุดวันวัฒนธรรมนะครับทันทีที่เปิดตลาดนี่หุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเกอีนี่กระโจนพรวดขึ้นไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับล่าสุดนี่ก็บวกอยู่ ห้า อยสามสิบสองจุดห้าเจ็ด จุดครับ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสำคัญนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของข่าว บี โอ เจ นะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็ยังส่งผลทำให้เงินเยนก็ยังอ่อนค่านะครับล่าสุดนี้ก็ไปหนึ่งร้อยสิบสามเยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับตัวนี้ก็กลายเป็นแรงซื้อเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ ส่วนเซี่ยงไฮ้เมื่อวานนี้ปิดบวกนะครับเช้าวันนี้ล่าสุดนี้ลบ สิบสองจุดหนึ่งหก จุดครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห่างเสงยังลบอยู่นะฮะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับลบไป เจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์ จุด ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วง เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ สเตรทไทม์ลบเล็กน้อยนะครับ เจ็ดจุดสองหก จุดครับ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตานะครับ ลบ สิบสามจุดเจ็ดสี่ จุดครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้ามกับฟิลิปปินส์ที่บวกอยู่ ยี่สิบจุดสองหนึ่ง จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นไทยเมื่อวานนี้จากแรงขายหุ้น Big Cap นะครับโดยเฉพาะ หุ้นของ บี เอ นะซึ่งลงไปถึง สาม บาทนะจากราคา ไอ พี โอ ยี่สิบห้า บาทก็เป็นตัวที่ฉุดดัชนีนะเมื่อวานทำให้หุ้นไทยปิดนี่ปรับลดลงไป สี่จุดเก้าแปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายคึกคักทีเดียวนะครับ ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะครับโดยที่เมื่อวานนี้รายย่อยนี่ขายทำกำไรหนักเลยนะฮะ หกพัน กว่าล้านบาทวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลท่านผู้ชมครับผม
วันนี้จะเป็นอย่างไรครับทิศทางตลาดหุ้นไทยครับ
สวัสดีตอนเช้ายังมองในทิศทางว่า เอ่อ ถ้าอ่อนตัวลงมาบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับกลยุทธ์วันนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มของราคา จุดรับที่สำคัญคือตัวเลขที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับยังมีลักษณะของการเก็งกำไรได้ต่อส่วนนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่จะเก็บหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ยนะครับถ้าใจเย็นนิดนึงหนึ่งนะครับที่ระดับ index ตั้งแต่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ต่ำลงมาค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนักเก็งกำไรยังเร่งเก็งกำไรกันต่อเนื่องครับแนวต้านตัวบนเนี่ยยังคงทดสอบที่บริเวณหนึ่งห้าเก้าสามและก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวันนี้ยังเรียนแนะนำว่ายังคง ลงทุนต่อเนื่องครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์ให้หุ้นบล.เอเชียพลัสไว้นะครับสำหรับการลงทุน เนื่องจากกำไรไตรมาสสามทับห้าเจ็ดเนี่ยสูงกว่าที่คาดมากแล้วก็ซื้อรองรับเงินปันผลในตัว เอ เอส พี เพราะตัวธุรกิจของ เอ เอส พี เนี่ยนอกจากรายได้ที่มาจากค่าโบรกเกรจแล้วยังมีรายได้ที่ไม่ใช่จากโบรกเกรจเป็นด้านของงานวานิชเป็นด้านของการจัดพอร์ตการลงทุนซึ่งได้รับประโยชน์จากการที่หุ้นปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นทางไทยพาณิชย์เรียนแนะนำบล.ไทยพาณิชย์เราแนะนำให้ซื้อหุ้นเอเชียพลัสไว้ราคาเป้าหมายวางไว้ที่ระดับห้าบาทห้าสิบสตางค์ถ้าพูดถึง dividend ในแง่ของ dividend นั้นอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น เอ เอส พี เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนครับพี่วิสารครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
เอาละครับช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอเอกระดาษหมด
ค่ะ โอ้คุณลุงคะที่นี่อากาศดีจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ดับเบิลเอ กระดาษจากคันนา ทุกๆ รีมปลูกบนคันนาที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่ใช้เท่ากับช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดโลกร้อน ดับเบิลเอ
กระดาษจากคันนาค่ะ
ดี
นะครับช่วงนี้ไปเริ่มต้นดูราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันที่ตลาดสหรัฐนะครับ West Texas Intermediate ดับเบิลยู ที ไอ นะครับลงไปถึงหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบหกเซนต์ทำให้ ราคาน้ำมันก็หลุดแปดสิบเหรียญไปปิดที่เจ็ดสิบแปดเหรียญเจ็ดสิบแปดเซนต์นะครับในขณะที่เบรนท์ก็ลงแรงไม่แพ้กันนะครับหนึ่งเหรียญแปดเซนต์ปิดที่แปดสิบสี่เหรียญเจ็ดสิบแปดเซนต์นะครับก็เป็นปัจจัยมาจากที่ซาอุดิอาระเบียนะผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ก็ประกาศปรับลดราคาน้ำมันลงนะครับในเบื้องต้นนี้ลงหนึ่งเหรียญสำหรับลูกค้าในแถบเอเชียทั้งหลายซึ่งเป็นลูกค้าที่ภักดีต่อทางซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นการกดดันที่จะไม่ให้สหรัฐเองเนี่ยเริ่มที่จะส่งออกน้ำมันนะครับเพราะว่าหลังจากที่สหรัฐเองประสบความสำเร็จในเทคโนโลยีการสูบเอาน้ำมันที่เรียกว่า shale gas ขึ้นมาได้เป็นปริมาณมากและเตรียมที่จะส่งออกนะครับ ส่วนเงินบาทครับเปิดมาเช้าวันนี้ไปดูกันนะครับก็ยังเปิดในทิศทางที่อ่อนค่านะครับ สามสิบสองจุดหกแปด นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ สามสิบสองจุดห้าเก้า ถึง สามสิบสองจุดหกหนึ่ง ที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับและทันทีที่เปิดมาได้ไม่ไม่นานนะครับเงินบาทก็อ่อนค่าไปอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ล่าสุดนี้นะครับส่วนเยนนี่ไปที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าเจ็ด เยนแล้วนะครับก็ยังอ่อนค่าแล้วก็ส่งผลต่อวันนี้สินทรัพย์เสี่ยงนะฮะมีแรงซื้อเข้าไปจนกระทั่งดันให้หุ้นเปิดตลาดมานี่ทะยานขึ้นไปถึงหกร้อยจุดเลยนะครับสำหรับนิกเกอินะครับ ส่วนทองคำครับเมื่อคืนนี้ก็ยังย่อต่อนะครับแต่เริ่มน้อยลงนะครับเมื่อคืนนี้ลบไปหนึ่งเหรียญแปดสิบเซนต์ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญแปดสิบเซนต์นะครับเช้าวันนี้ราคาก็ยังมีแรงเทขายนะครับแต่ว่าราคานี้เป็นราคาที่ทางเอเชียเมื่อวานนี้ก็โค้ดกันไปแล้วนะครับโดยที่เมื่อวานนี้เราโค้ดไปถึงต่ำสุดนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญห้าสิบเซนต์ด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ราคาทองเปลี่ยนแปลงสามครั้งลงไปหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับส่วนเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกมานะครับเนื่องจากว่าทองก็ยังย่ำอยู่ประมาณนี้แหละครับต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นประกาศราคาครั้งแรกมาราคายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับราคาทองคำบ้านเราครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ